นายอุดม ไกรวัตนุสสรณ์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสาคร พร้อมด้วยนายชุมพล จันทร์จรัสวัฒนา นายกเทศมนตรีนครสมุทรสาคร นายศักดิ์ชัย นิมิตปัญญา รองนายกเทศมนตรีนครสมุทรสาคร นายพิชาติโพธนอม รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสาคร และสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสาคร ได้ลงพื้นที่บริเวณสำนักงานหมวดทางหลวงสมุทรสาคร ริมถนนพระรามสองขาออกกรุงเทพมหานคร ตำบลมหาชัย อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครเพื่อติดตามการแก้ปัญหาการระบายน้ำในคลองลัดป้อม ซึ่งเป็นคลองรับน้ำจากถนนพระรามสองฝั่งขาออกกรุงเทพ จุดบริเวณด้านหลังโรงเรียนเอกชัยออกสู่แม่น้ำท่าจีน โดยทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสาคร ได้นำเรือขุดขนาดเล็กลงมาขุดลอกคลอง และกำจัดสิ่งกีดขวางทางน้ำไหลในระยะทางประมาณ สี่ร้อย เมตร นับจากริมถนนพระรามสองจนถึงบริเวณประตูระบายน้ำคลองลัดป้อม ด้านหลังโรงเรียนเอกชัยและหลังจากนี้ทางเทศบาลนครสมุทรสาครจะเข้ามาดำเนินการรื้อกระสอบทรายออก เพื่อให้การระบายน้ำเป็นไปได้สะดวกมากยิ่งขึ้น เวลาที่เปิดเครื่องสูบน้ำที่ทางเทศบาลติดตั้งไว้ บริเวณปากคลองจำนวนสองเครื่อง เพื่อเตรียมพร้อมสูบน้ำออกจากคลอง เวลาที่มีฝนตกลงมาอย่างหนัก โดยคาดว่าหากการระบายน้ำในคลองลัดป้อมเป็นไปได้อย่างสะดวก และลื่นไหลก็จะช่วยดึงน้ำที่ท่วมบนถนนพระรามสองบริเวณหน้าร้านบิ๊กซงหรือด้านหน้าบริษัทเอเชียค้าไม้เป็นไปได้ดีมากยิ่งขึ้น ช่วยทำให้ลดปริมาณน้ำที่ท่วมบนถนนได้รวดเร็วกว่าที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน สำหรับการขุดลอกคลองลัดป้อมนี้ก็เป็นการบูรณาการในการทำงานร่วมกันของทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อลดปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในจังหวัดสมุทรสาคร ตามนโยบายและข้อสั่งการของร้อยตำรวจเอกเขตรัฐชาญศิลป์รองผู้ว่าราชการจังหวัด รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร